โอเคนะครับก็พบมากับ อีกคลิปหนึ่งนะ auto นะครับ Cloud Mining นะครับก็ เป็นอีกเว็บหนึ่งนะครับที่วันนี้มาแนะนำกัน นะครับก็ มีแพ็กเกจอะไรต่างๆเนาะเยอะแยะมากมายเนาะครับ ก็ เท่าที่ดูตรงนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับก็มาดูกัน ว่าพอเราสมัครแล้วจะมีอะไรให้กับเราบ้างนะครับ หน้าสมัครนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็มี user email password นะครับแค่นี้เอง นะครับเมื่อเราสมัครเสร็จแล้วก็จะมาสู่ในหน้าของdashboard ในหน้า dashboard ผมสมัคร นะครับ แพ็กเกจที่ได้นะครับแพ็กเกจที่ได้ก็ ประมาณวิ่งอยู่ประมาณ1,000 นะ 1,000 กิกะเฮิรตซ์นะครับในการวิ่งอยู่นะครับก็ เขาคำนวณให้เรียบร้อยนะครับว่า เดือนหนึ่งผมจะได้อยู่ประมาณ เท่านี้นะครับเดือนหนึ่ง ต่อเดือน จะได้เท่านี้นะครับ มาดูในเรื่องของ Power Shop นะครับ Power Shop อันนี้เป็นแพ็กเกจฟรีที่ เรา ได้เนาะ นี่เป็นแพ็กเกจฟรีที่เราได้ อันนี้มันก็จะมี ในเรื่องของ อ๋อโอเค คือเราต้องเติมเงินก่อนนะเติมเงินคือต้องมียอดอะไรเงี้ยอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวเรารอดูว่ายอด ที่ มันขึ้นแล้วผมว่าประมาณ500จิกเนี่ยประมาณ 3 เดือน โอ้นานเหมือนกันนะเราวิ่งเป็นเดือนได้แค่นี้เองนะเดี๋ยวเราดูกันอีกทีดูกันยาวๆครับ โอเคอันนี้เป็นการเชน BTC เนาะไม่น่ามีอะไรนะครับมาดู Lucky Deal Lucky นี้ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ครับ ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ มันประมาณว่า เป็นลิงก์อะไรก่อนนะไม่ต้อง มีคนมาสมัครอะไรก่อนอันนี้เป็นลิงก์นะถ้าใคร นี่จะสมัครเนาะอันนี้เป็น transfer เมนู transfer เนาะ เมนู transfer จากตอนนี้เป็นอ๋อ มีบาทด้วยนะ มีบาทด้วยนะเป็น เหรียญบาทได้ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อย มาว่ากันอีกทีนึงนะครับอันนี้ เชิญโอเค นะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะ ว่ายังไงตอนนี้เราเป็นหน่วยเป็นบาทแล้ว โอ้เดือนนึงได้300กว่าบาทเอง นะครับก็ ไม่ว่ากันเราค่อยมา นั่นกันอีกทีนึงนะครับ โอเคครับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ